ตำตำให้แรงแรง สากใหญ่ๆแข็งแข็งตำแห้งๆจะได้ลำยอ ลำก็ล่ะ ลำมันลำอยู่ที่อูมามิอย่างเดียวอะ มาจิม จิมกันเนาะ จิมถึงปากนี่เลยค่ะ โอ้เลิศ เลิศเลย มันต้องปรุงเพิ่มค่ะลำเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า หม่อมแม่แชร์นาววันนี้นะเจ้า จะปามาตำบ่ะตื๋นใส่น้ำปูจ้ะ ตำกระท้อนใส่น้ำปู นี่ ตำกระท้อนยั่วๆ วันนี้ได้กระท้อนมาสองแก่นเราจะเอามาตำกินกันเนาะ อันนี้นะ เครื่องปรุงแนะนำเครื่องปรุงกันแนะนำเครื่องปรุงทำแล้ว แนะนำวัตถุดิบ อันนี้พระเอกเลยจ้ะ บะตืนเจ้าบะตืน มะตืนหรือกระท้อนนะจ๊ะกระท้อน แล้วก็มี น้ำปลา มีปลาร้าปลาร้านิดหนึ่ง กะปิ และนี่นางเอกของเรื่องคือน้ำปูนี่ถ้ามาใส่น้ำปูก็คือมันลำนะจ๊ะขอบอก มีพริก อันนี้เขาใส่พริกแห้งคั่วเนาะมันจะได้หอมๆนะแล้วก็มีหอมเทียมหอมเทียมนี่แบบหอมเทียมมีกระเทียมมีกระเทียมนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ หอมเทียมมีคนแซวหอมเทียมนี่แบบอันนี้อันนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันจ้ะ อูมามิอันนี้ขาดไม่ได้แน่นอนถ้าขาดสิ่งนี้ไป ทุกอย่างจบมันล้ำแน่นอนไม่ใช่ว่ามากนะแต่มันต้องใส่เนาะเป็นของกู้กันต้องใส่ มาแล้วก็ตำเลยนะจ๊ะ ตำเลยใส่พริกไปเลยเนาะใส่เป็นก้านเนี่ยบอก เพิ่นว่าใส่เป็นก้านแล้วมันจะล้ำเนาะ ใส่ไปเลยทั้งก้านนี่แหละทั้งก้านพริกต้องออกเนอะลำ เอาห้าแกนก็พอเนาะ ห้าเม็ดก็พอนะ ใส่พริกใส่กระเทียมนะจ๊ะ ตำไปเลยตำไปเลย ตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมเหลือหลาย มันดังพอ ไปเลยนะจ๊ะตำไปเลยค่ะตำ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 ไปเลยจ้า อันนี้เขาบอกว่า ต้องใส่แว่นทุกครั้งในการตำส้มตำน้ำพริกตำอะไรก็แล้วแต่ต้องใส่แว่นแม่ต้องใส่แว่นทุกครั้งนะคะเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวพริกกากระเทียมกันน้ำหาน้ำกะปิกระเด็นเข้าตาจ้ะ มันจะกระเด็นเข้าตามันจะแสบตา ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะปลอดภัยไว้ก่อน ใส่กะปิจ้ากะปิ กะปินิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่กะปินิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปูจ้าน้ำปูใส่ไปเลยจ้าน้ำปูยั่วๆใส่ตำไปเลยนี่ใส่นักๆค่ะลำดี ใส่เยอะๆจะได้อร่อย แล้วก็อูมามินิดหน่อยก็พอเราไม่ต้องเยอะนะ แต่แค่นี้พอ นี่จ้ะเห็นหน่อยได้ก่อนเห็นหน่อยเนาะ เพื่อความนัว เราก็ตำเครื่องให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ เครื่องให้เข้ากันแล้วเราก็สับจ้า สับมะตืนเลยจ้า มะตืนให้จังให้ลำนะคะ เพราะว่าต้องสับน้อยๆนะต้องสับเล็กๆสับอย่างนี้สับเล็กๆถ้าสับเป็นขบเป็นขาบนะคะถ้าสับแบบอันใหญ่ๆนะมันจะแบบอร่อยมันจะไม่เข้าเนื้อเวลาเราตำเนี่ยมันจะไม่เข้าเนื้อเราต้องสับเล็กๆอย่างนี้นะคะสับให้ละเอียดนะคะสับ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 ไปเลยค่ะสับถี่ๆค่ะ นี่ สับไปเลยเจ้าไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะคะสับเข้าไปเลย ยิ่งนวลยิ่งลำยิ่งนิ่มยิ่งอร่อย ถ้ามันแข็งอย่างได้ก็จึงแบบอร่อยเพราะมันแบบเข้าเนื้อแบบเข้าในเนาะ มันไม่เข้าถึงเนื้อ นี่เราต้องสับเล็กๆสับละเอียดละเอียดนะคะ มีสะเด็นพ้องนะคะปล่อยมันสะเด็นไปช่างมันเถอะ ก็มีกระดงกระเด็นบ้างนิดหน่อยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็อันตำบะตืนนี่เนาะก็จะมีผักกับนะคะ นี่นะคะ มีอ่า ผักปุลิงและกับผักละนะคะมีสองอย่าง มีใบชะพูกับชะอมที่เขาเอามากินกับทำกระท้อนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่คนชอบแห่งกรรมนะเจ้า จะกินกับผักอะไรก็ได้แล้วแต่เราแต่ว่าที่หม่อมแม่ชอบนี่ก็คือว่าผักปุลิงชอบมาก ใบชะพูมันเปิงมากมันเป็นจู้กันค่ะเพิ่นบอกมันเป็นจู้กันมันเป็นสิ่งที่เข้ากันมันเป็นสิ่งอ่ามันเป็นของคู่กันเขาต้องกินด้วยกันน้ำจะอร่อย นี่จ้ะเอาเข้าไปเลยค่ะ ตามหนึ่งลูกกันเนาะ นี่ค่ะ มาสวะเลยค่ะสวะเลยค่ะในโคกนี่เจ้า นี่เจ้า อ่ะ แล้วก็สวกไปเลยเจ้าเครื่องปรุงมีแบบเยอะค่ะอ๋อลืมใส่ฮาเนาะ เดี๋ยวใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ ปลาร้านิดหน่อยน้ำปลานิดหน่อยก็พอไม่ต้องเยอะ หอม ยั่ว ปลาร้านี่เราเอานิดเดียวพอ เราแค่เอาน้ำน้ำมันก็พอเนาะ น้ำปลาร้า นี่ แค่เอาน้ำมันก็พอนะคะ ปลาร้าต้มสุกค่ะ สุกก็ได้ดิบก็ได้นะคะ แล้วแต่เนาะ ถ้าจะชอบเราจะเอาแบบสุกก็ได้แบบดิบก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ นิดหน่อยนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวถ้ามันอ่อนเราค่อยเติมทีหลังนะคะ แล้วก็กระซวกค่ะ กระซวกต่อเลยนะคะ รับรองอร่อยแน่นอน ตำไปเลยจ้า ตำไปเลย ตำตำให้แรงแรง สากใหญ่ๆแข็งแข็ง ตำแห้งๆจะได้ลำยอ ลำก็ล่ะ ลำมันลำอยู่ที่อูมามิอย่างเดียวอะ มาจิม จิมกันเนาะ จิมถึงปากนี่เลยค่ะ โอ้เลิศ เลิศเลย มันต้องปรุงเพิ่มค่ะลำเลยค่ะ หน่อย อย่างพี่บนหน่อยสามแกน อย่างพี่บนหน่อย อืม ตักใส่จานเลยเจ้า แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตำมะตืนใส่น้ำปูยั่วๆจ้า ว้าย มันหล่นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อน ขึ้นไปแต่งนิดหน่อย อ่ะ งามงาม งามหรือยัง ตำเสร็จแล้วก็กินเลยค่ะ กินเลย นี่ต้องกินกับใบปูลิงนี่เจ้า นี่ค่ะ เด็ดมาอีก แล้วก็ตัก ตำบะตื่นใส่ในใบปูลิงให้เลยจ้า โอ้ย พริกเห็นหน่อยเนาะ ใส่พริกเห็นหน่อย อ่ะ โชว์จะกินแล้วนะคะ ตำบะตื่นใส่น้ำปู เข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า แซ่บ นัว อืมตำคนเดียวกินคนเดียว เลิศ ครับพังละตัว อืม ฟินโว เสียดายเนาะเอ็นดูท่านผู้ชมว่าเอ็นดูท่านผู้ชมไม่แบบ ท่านผู้ชมได้แต่ชมมาแบบได้กลิ่นแบบได้สัมผัสรสชาติอะว่ามันล้ำแค่ไหนอร่อยแต่แต่ บ่ตื่น มันบอกค่อยเปรี้ยวบอกค่อยส้มอมเปรี้ยวอมหวานแล้วพอมาตำใส่น้ำปูใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆพวกนี้ จับพอดีเลยฮะ เหมาะเหมาะเลยว่าอันลำแต่แต่ อันเดียวหมอแม่ ขออันขอตัวกินกันนะขอขอตัวกินอันตำบ่ะตื๋นล่อหน้าท่านผู้ชมก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาปะกันใหม่ ว่าหม่อมแม่จะเนี่ยอย่างให้กินแหมเนาะหม่อมแม่จะมาแชร์วิธีการทำอะไรให้ทุกคนทานเออให้ทุกคนทานมาให้ทุกคนชมเอกอะ แล้วมาปะกันใหม่คลิปหน้าแต่วันนี้ขอตัวกินตำมะตืนก่อนนะคะตำมะตืนใส่น้ำปู ขอตัวกินก่อนนะคะสวัสดีค่ะ หมกนี่เลยจ้า อืม